ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าประมาท ความประมาทคือบ่อเกิดแห่งความหายนะ หลงเงินทอง หลงความรวย สนุกสนาน จะเสียเวลาเปล่า ปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า วัน ทำบุญกันกี่วัน ทำผิดศีลกันกี่วัน ระหว่างบุญกับบาป อันไหนทำเยอะกว่ากัน ให้ลองคิดกันให้ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ที่เราได้ทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา และใจ เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้ค่ะ สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็ต้องผ่านไป เหมือนสายน้ำที่ไหลไป ไม่มีวันย้อนกลับ หรือเหมือนชีวิตที่ย่างก้าวไปสู่ความเสื่อมสลาย ในที่สุดก็ไปสู่ความตายกันค่ะ ไม่มีใครหนีพ้นความตายไปได้ แม้กระทั่งอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราก็ไม่ควรจะมุ่งหวังมากเกินไป เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ การประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเราจะมีอนาคตที่สดใส ชีวิตจะก้าวไปสู่ความเต็มเปี่ยม สมบูรณ์พร้อมอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายจึงสอนให้เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คือการทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเมื่อเราทำปัจจุบันดีแล้ว อนาคตของเราก็จะออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้กล่าวไว้ว่า บุคคลพึงกล่าวแต่วาจาที่ไม่เป็นเหตุอย่างตนให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแลเป็นสุภาษิต บุคคลพึงกล่าวแต่วาจาอันเป็นที่รัก ที่ชนทั้งหลายชื่นชมแล้ว ไม่ถือเอาคำที่ชั่วช้าทั้งหลาย พึงกล่าวแต่วาจาอันเป็นที่รักแก่ชนเหล่าอื่น เหมือนดังคำโบราณที่บอกว่าปากเป็นเอก เลขเป็นโท ซึ่งก็หมายความว่าจะดีได้ จะประสบความรุ่งเรืองในชีวิต หรือพบกับความหายนะ ก็เพราะอาศัยวาจาที่เปล่งออกมาจากปากค่ะ ความเดือดร้อนใจที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ส่วนหนึ่งก็มาจากคำพูดที่พูดโดยไม่สำรวมระวังตัวเอง พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ไม่ทำตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน ซึ่งท่านเรียกว่า วาจาสุภาษิตค่ะ ถือเป็นมงคลอันสูงสุดเพราะจะนำแต่สิ่งที่ดีที่เป็นสิริมงคลมาสู่ตัวเรา คนที่พูดแบบนั้นต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูดให้ยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูด เพราะอย่างน้อยถ้าเราไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ความเดือดร้อนหรือโทษต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ดังเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในสมัยอดีตกาล มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี ในหมู่บ้านนั้น มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวพ่อค้า เป็นครอบครัวที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น อีกทั้งยังไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ไม่เคยทำบุญให้ทาน ทุกคนในครอบครัวมักจะพูดโกหกหลอกลวงกันเป็นประจำทุกวัน เมื่อตื่นขึ้นมา ก็เอาแต่ทำมาค้าขาย เอากำไรจากชาวบ้านเกินควร ชอบโกงตราชั่งอยู่เป็นประจำ ไม่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การกระทำของพ่อค้าท่านนี้ เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านไม่มีความสามารถเอาสินค้าไปขายที่เมืองอื่น จึงจำใจต้องขายให้พ่อค้าคนนี้ ทางด้านลูกชายของพ่อค้า ก็เอาแต่เที่ยวเตร่ตามประสาวัยรุ่น ไม่ช่วยพ่อแม่ทำมาค้าขาย เอาแต่ใจตัวเอง เที่ยวทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน แม้พ่อแม่จะคอยห้ามปรามก็ไม่เชื่อ บางวันลูกชายก็พาเพื่อนๆ มาดื่มเหล้าและเล่นการพนันที่บ้าน แม่เห็นว่าเพื่อนของลูกแต่ละคนไม่มีการศึกษา ชอบเที่ยวเตร่เฮฮา จึงได้ขับไล่ออกจากบ้าน ทำให้ลูกชายโมโหมาก หาว่าพ่อแม่ไม่ให้เกียรติเพื่อนของตัวเอง จึงได้ทุบตีแม่ แล้วเอาเชือกเส้นใหญ่ฟาดบนศีรษะของแม่ ฝ่ายหญิงสะใภ้ของพ่อค้าเป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อย มีนิสัยขี้ขโมย เมื่อโดนจับได้ว่าโกหก ก็บอกว่าไม่ได้ขโมย โยนความผิดไปให้ผู้อื่น มีอยู่วันหนึ่ง นางแอบไปลักกินอาหารอันประณีต ที่ชาวบ้านช่วยกันเตรียมไว้ เพื่อจะนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ เมื่อชาวบ้านซักไซ้ไล่เลียง นางก็ยังปฏิเสธ พร้อมกับสาบานว่า ถ้าดิฉันกินอาหารนั้นจริงๆ เกิดมากี่ภพกี่ชาติ ก็ขอให้ดิฉัน พึงเฉือนเนื้อสันหลังของตัวเองกินเถิด ฝ่ายภรรยาของพ่อค้า เมื่อมีเพื่อนบ้านมาขอยืมอุปกรณ์บางอย่าง แม้อุปกรณ์ในบ้านจะมีพอให้ยืม แต่นางก็ไม่ยอมให้ใครยืมไปใช้ บังเอิญว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ขาดแคลนอุปกรณ์ชิ้นนั้นจริงๆ จึงอ้อนวอนขอยืมจากบ้านพ่อค้า ภรรยาของพ่อค้าก็ยังพูดโกหก พร้อมทั้งสาบานว่า ถ้าเรากล่าวถึงสิ่งของที่มีอยู่ ว่าไม่มีแล้วก็ เกิดมากี่ภพกี่ชาติ ก็ขอให้เราพึงได้กินแต่อาหารอันสกปรกเถิด เพื่อนบ้านนึกว่านางพูดจริง จึงไม่กล้ารบกวนอีก ต่อมาเมื่อคนทั้งสี่เสียชีวิตลง พวกเขาไปบังเกิดเป็นเปรตในดงไฟไหม้ ในคนสี่คนนั้น พ่อค้าที่เป็นคนโกงได้ใช้มือทั้งสองข้าง กอบเอาแกลบที่มีไฟลุกโพลง เกลี่ยลงบนศีรษะของตัวเอง เสวยทุกข์ทรมานอย่างมาก ส่วนภรรยาของพ่อค้า เนื่องจากไม่เคยให้ทานไว้ จึงหิวโหยมาก เที่ยวแสวงหาอาหารตามสถานที่ต่างๆ ในขณะที่กำลังน้อมข้าวที่มีกลิ่นหอมไปกิน ข้าวนั้นก็กลายเป็นน้ำปัสสาวะอุจจาระทันที เกลื่อนหล่นไปด้วยหมู่หนอน มีกลิ่นเหม็นน่ารังเกียจ ใช้มือทั้งสองข้าง โกยอาหารที่สกปรกมากินด้วยความหิว แต่ก็ไม่ได้หายหิว ส่วนวิบากกรรมของลูกชายของพ่อค้านั้น ที่ไม่เคยทำบุญทำกุศลใดๆเลย เอาแต่เที่ยวเตร่ไปวันๆ จะได้รับผลกรรมอย่างไร มาติดตามรับฟังตอนต่อไปนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟัง อย่าลืมแบ่งปันด้วยการแชร์ เพราะการให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ